หลังจากที่ผมได้ดูซีรีส์ The Last of Us ทาง เอช บี โอ ตอนแรกจบ ผมก็ตระหนักได้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของวงการภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นจากเกมโดยแท้จริง จากการมาถึงของภาพยนตร์ซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากเกมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในปี สองพันสิบสาม The Last of Us คือเกมที่ดึงดูดให้ผู้เล่นตระหนักได้ว่าเนื้อเรื่องในวิดีโอเกมนั้นทรงอิทธิพลมากพอๆกับ gameplay เลยก็ว่าได้ ผมจำได้ว่าตอนนั้นที่ผมเล่น The Last of Us ครั้งแรก คือความประทับใจที่ผมไม่เคยลืม ทั้งภาพ เสียง และเนื้อเรื่องที่ร้อยเรียงกันตลอดจนการเล่นที่ลื่นไหล ลุ้นระทึก และกดดันในเวลาเดียวกัน The Last of Us เล่าถึงโลกที่ถูกซอมบี้เชื้อรากลายพันธุ์เข้ายึดครอง มันได้กัดกินมนุษย์ ตลอดจนระบบสังคมที่เริ่มล่มสลาย อาหาร ยา และที่อยู่อาศัยขาดแคลน การตั้งรกรากของกลุ่มคนที่อยู่ณที่ใดที่หนึ่ง จึงเป็นดั่งทางออกเดียวที่พวกเขาควรทำในสภาวะแวดล้อมที่ไร้ซึ่งความหวัง โจเอล อดีตพ่อที่เคยแตกสลายจากการตายของลูกสาวในวันที่เชื้อราเริ่มระบาด ได้พยายามอยู่ และใช้ชีวิตที่เขาเหลือมาจนถึงทุกวันนี้ ทว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้ปรากฏขึ้นเมื่อเด็กสาวนามเอลลี่ ที่มีความต้านทานต่อการติดเชื้อราได้ปรากฏตัวขึ้น โจเอลมีหน้าที่สำคัญในการรับบทพี่เลี้ยงเด็ก หรือเป็นพ่อในเวลาเดียวกัน เพื่อส่งตัวเอลลี่ให้กับกลุ่มหิ่งห้อยหรือไฟฟลาย เพื่อใช้เธอสกัดยาต้านเชื้อโรคนรกนี้ นี่คือแกนเรื่องหลักที่เต็มไปด้วยการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชายคนหนึ่งที่เคยแตกสลายไปแล้วกับเด็กสาวที่จะกลายเป็นดั่งเพื่อนร่วมทางและลูกสาวของเขาในอนาคต และใช่ครับ ซีรีส์ทาง เอช บี โอ ก็หยิบยกเอาแกนหลักของเรื่องและรายละเอียดยิบย่อยจากเกมมาใช้แทบทั้งหมดทั้งสิ้น มีการจัดเสริมเติมแต่งเนื้อเรื่องบางส่วนให้ชัดเจนขึ้น เพื่อปูเรื่องราวให้กับคนที่ยังไม่เคยได้รู้จักกับจักรวาลนี้ได้รับรู้มากขึ้น ตลอดมาผู้คนต่างถกเถียงโดยตลอดว่าเกมที่จะเอาไปสร้างเป็นหนังควรทำอย่างไรถึงจะ work บ้างก็ว่าควรฉีกออกไปเลย เพราะถ้ามันเหมือนเกมมากไปก็ไปเล่นเกมซะสิ จะมาทำเป็นหนังเพื่อดูมันทำไม บ้างก็ว่าทำไมไม่ลองทำให้มันเหมือนเกมไปเสียทั้งหมดเลย แล้วมาดู feedback กันสิว่ามันจะเข้าท่าหรือเปล่า ซีรีส์นี้ทำแบบนั้นครับ เพราะ The Last of Us ฉบับซีรีส์ทำออกมาได้เหมือนกับในเกมแทบทุกสถานการณ์ ตลอดไปจนถึงเสื้อผ้าตัวละคร อาวุธ หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ล้วนอ้างอิงจากเกมทั้งหมด เพียงแต่เชื้อชาติของตัวละครบางตัวที่เปลี่ยนไปก็เท่านั้น แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เส้นเรื่องดูแย่ลงเลย ผมมองว่านี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของวงการภาพยนตร์จากเกม มันสามารถลบข้อครหาที่ว่าหนังที่มาจากเกมมักจะห่วยเสมอได้อย่างหมดจด มันเป็นข้อยืนยันที่ว่าเราควรสร้างหนังที่อิงจากเนื้อหาในเกมและซื่อตรงกับมันให้มากขึ้นกว่านี้ เพราะบางทีเนื้อเรื่องในเกมที่เราเล่นอยู่นั้น มันมีความสมบูรณ์อยู่ในตัวของมันอยู่แล้วครับ คุณลองคิดภาพสิ Resident Evil ฉบับคนแสดงที่ซื่อตรงกับเกมต้นฉบับมันจะดีแค่ไหน การที่เราได้เห็นการผจญภัยของตัวละครในคฤหาสน์สเปนเซอร์ที่ลุ้นและระทึก กับการหักมุมครั้งสุดท้ายในท้ายเรื่องมันจะเข้มข้นแค่ไหนก็สุดแท้แต่จินตนาการแล้วล่ะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ผมก็ขอฝากทางช่อง Yarkdoonung X Yarklengame ไว้ด้วยนะครับ สัญญาว่าจะทำคลิปมาเพื่อให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆครับ ยังไงก็ติดตามกันไว้เลย ส่วนตอนนี้ทาง เอช บี โอ ก็เพิ่งปล่อย The Last of Us มาแค่ตอนเดียวนะครับ ยังเหลืออีกหลายตอนไว้ให้เราลุ้น ไว้ตอนหน้าตอนไหนมีส่วนที่น่าพูดน่าคุยกัน ผมก็จะกลับมาพูดกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ Yarkdoonung X Yarklengame ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ